เพื่อนๆคนไหนต้องการรองเท้าไก่ชนนะครับ ใส่เพื่อป้องกันนอ ป้องกันอุ้งเท้าถลอกนะครับ สนใจรองเท้าไก่ชนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ราคาย่อมเยาเพียงคู่ละ 20 บาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็มีหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่อัดคลิปมีแต่เสียงไก่ไก่เสียงดัง ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีที่บ้านไก่ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติกันแล้วกัน อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศในห้องบ้างละ เสียงก็จะก้องๆกันบ้างละ ก็ไม่ว่ากันนะ ก็ วันนี้เนี่ย บางคนอาจจะรอมานานแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะมาพูดต่อว่าเรื่องเกี่ยวกับราคาต่อรองเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจผมก็รออยู่นั่นแหละ วันนี้สำหรับคนที่รอราคาต่อรองว่าจะเล่นยังไงยังไงยังไงกัน เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยเราจะมาเอาคำถาม ที่ว่าเพิ่งเม้นมาใหม่ ๆ เลย ผมจะบอกไว้เลยนะ ราคา 32 54 ส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นที่ จะพูดยังไง500เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นกัน เขาจะเล่น 200 400 600 500 นี่มันคิดเงินยากสำหรับ 54 นะ ถ้าเราต่อ 54 ไป 500 เนี่ยคิดเงินยาก มันจะลงเป็นเศษเงินเลย เขาจะมองว่าคุณเล่นไม่เป็น เขาจะเล่นอย่างที่ 400 54 54 ต่อไป 400 ถ้าเสียเนี่ย ถ้าเราเป็นคนต่อนะ เราเสียเนี่ย เราจะเสีย 500 แต่ถ้าเราได้เราจะได้400 นะครับ เขาจะไม่เล่นกันที่ 500 ถ้า 500 เนี่ย มันจะตกอยู่ประมาณ มันจะมีเศษ 25 บาท 25 บาทมา มันจะคิดยาก นั้นเล่นแบบนั้นมันออกตัวยากนะครับ ส่วนไอ้32นะครับจะเล่นกันที่ 200 เอาราคาต่ำๆนะ ผมไม่เอาเป็นราคาหลักล้านนะ คุณก็ไป คิดกันเอาเองแล้วกันว่าถ้า200 2,000 20,000 2 ล้าน 2 แสน อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณจะคิดกัน ก็เอาง่ายๆคือเล่นเป็นหลักร้อยแล้วจะได้คิดกันง่ายๆเนาะ เลขร้อยจำนวนร้อยเนี่ยจะได้คิดง่ายๆ32 ต่อไป 200 ถ้าได้ก็ได้ 200 นะครับ ถ้าเสียก็เสีย 300 แต่ถ้าต่อไป 400 ถ้าได้ก็ได้400เวลาเสียเสีย600นะครับ เขาจะไม่เล่นกันที่500 500มันจะคิดค่อนข้างยาก500นี่ถ้าผมจำไม่ผิดจะได้800อ่ะ800หรือ750เดี๋ยวต้องมานั่งคิดดูก่อน จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปบ่อนช่วงนี้พูดตรงๆเลยไม่ค่อยได้ไปบ่อนเพราะว่าโควิดมันเยอะไม่ค่อยกล้าไป กลัวไปแล้วพามาติดลูกอีกลูกก็ตัวเล็กด้วย ก็กลัวอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยได้ไป ก็เพิ่งไปล่าสุดเมื่อ ประมาณต้นเดือน กุมภา แต่ว่าโควิดมันระบาดหนักเราก็เลยงดๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับก็คือราคา500เขาไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ก็จะพูดให้ประมาณนี้ให้ฟังว่า เวลาถ้าเล่นหลักร้อยให้เล่น2 4 6 8ไป ถ้า500เนี่ยเป็นราคาเสมอ แล้วก็ราคาเสมอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเสมอ500เราก็จะได้500นะ เสียก็เสีย500ได้ก็ได้500นะ ต้องเข้าใจกันแบบนี้ก่อน เนาะ แล้วก็มีคำถามคำถามหนึ่งมาว่า ช่วยสอน เล่นหน่อยว่าเวลาเราเล่นเราควรจะเล่นกันยังไง แล้วเวลาเราเล่นเราจะเล่นก่อนเล่นแล้วก็ออกตัวดีครับเวลาเล่นนะให้เล่นแล้วก็ออกตัวเดี๋ยวผมจะแนะนำแบบนี้ให้ สมมุติว่า เดี๋ยวผมต้องนั่งเขียนไปด้วยแล้วก็บอกไปด้วยมันจะได้เข้าใจมันจะได้ไม่ผิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าเรา ปล่อยหางไปปุ๊บอะสมมุตินะ เราอยู่ตัวแดงเรามันมีแดงกับน้ำเงินเนาะ แดงกับน้ำเงินนะ ถ้าปล่อยหางไปปุ๊บของเราเป็นตัวแดงอ่ะ เราก็ต้อง อันนี้คือการสมมุตินะ เราก็เสมอไปก่อนเลยสัก500สัก500นะ แล้วก็ ต่อไปถ้าไก่เรา สมมุติว่า ไก่เราเป็นต่อแล้วกันเอาเป็นต่อสัก32เราก็ต่อไปสัก400เอาแค่หลักร้อยก็พอเนาะจะได้ คิดกันง่ายๆ สำหรับบางทีเราไปบ่อนป่าไปบ้านนอกไปอะไรเงี้ยก็จะได้คิดกันง่ายๆหรือคนชั้นล่างก็ได้คิดง่ายๆ32นะ32ต่อไปอีก400เมื่อกี้เป็นราคาเสมอนะ500เนี่ย เสมอ500แล้วก็ต่อ32ไปอีก400นะครับ เสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ย เราเป็นต่ออยู่ดีๆเราโดนเตะหักปั้งหัก กลับมาราคาเสมอ มาราคาเสมอปุ๊บเราเสมออีกช็อตหนึ่ง เสมออีกช็อตหนึ่งนะครับ500เราเนี่ย จะเล่นไปทั้งหมด3ช็อตแล้วนะ500ต่อ32 400แล้วก็เสมออีก500ทีนี้คู่ต่อสู้ ดันเตะอีกปุ้งปังปุ้งปังหักอีกทีนึงปัง ราคาหลุดไปเลย มันไม่อยู่ละมันไม่ใช่ราคาเสมอละเรามันหลุดไปเลย2-1เราเป็นรองเลยนะเราเป็นรองเลยทันที2-1เราเป็นรองเลยทันทีประมาณ2-1เลย เขาพวกไล่ต่อมา2-1เลย2-1เลยเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะลองไปเลย ลองไปเท่าไหร่ดี เอา1,000เลย1,000เลยนะ ก็จะกลายเป็นว่าเราเล่นไปทั้งหมด4ช็อตละช็อตแรกเสมอ500ช็อตต่อไปต่อ32ช็อตต่อไปเสมอ500เพราะว่าเราโดนหักราคาก็เลยตื้นมาเสมอ แล้วก็โดนหักซ้ำอีก ก็เลยเป็นรอง2-1ทีนี้ปุ๊บพอเป็นรอง2-1ปุ๊บเนี่ย เอางี้หมดยกแรก พอเราเป็นรอง2-1หมดยกแรกปุ๊บ อ้าว ทีนี้ จะทำยังไงวะเนี่ยไก่เราเป็นรอง2-1ก็อันดับแรกคือทำแผลให้ไว แล้วก็ทำไก่ให้ฟื้น ครับ ให้น้ำให้ดีนั่นแหละเขาเรียกว่าให้น้ำให้ดี เสร็จปุ๊บมาต่ออัน2กัน อันนี้เรามารวม ยอดเงินทั้งหมดที่เราเล่นไปก่อนนะ500 400 500 400 500 1,000นะครับ เราต้องมาคำนวณกันก่อนว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ อันเนี้ยเราเล่นไปทั้งหมดเนี่ยไอราคาต่อรองเนี่ย32ต่อไป400เนี่ยเวลาเสียเราเสีย600นะ ตัวเนี้ยเราต้องคิดด้วยนะ พอเราต่อ400เวลาเราได้เราจะได้แค่400แต่เวลาเสียเสีย600นะ เราเอาเงินเสียเนี่ยมาคิด นะครับเราต้องเอาเงินเสียมาคิด ว่าเรามีต้นทุนในการเล่นไปทั้งหมดเท่าไหร่ มันก็จะมี500มี400แต่ไอ้400ตัวเนี้ยเราอย่าไปคิดที่400เราคิดที่600เพราะเวลาเสียเสีย600นะครับ โทษทีนะครับคันจมูกหน่อย เวลาเราเสียก็เสีย600เราก็ต้องคิดที่600เราต้องเอาเงินเสียมาคิดที่600เสร็จปุ๊บ มีช็อตที่3เป็น500แล้วก็ช็อตที่4คือเราลอง21 1,000ก็คือเราเอาไก่เราลอง1,000ก็จะเป็น 1,000 บวก500ก็เป็น 1,500 บวกอีก500ช็อตแรกเป็น 2,000 บวกไอช็อต32ต่ออีก400ช็อตนี้เสีย600ก็บวก600ก็เป็นทั้งหมด 2,600 นะครับ เราจะเล่นทั้งหมด 2,600 ละอันนี้คือเงินเสียของเราทั้งหมด 2,600 นะ เพราะว่าเราเล่นไปแล้ว4ช็อต รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยเสียไป 2,600 เข้าใจกันไหม ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวดูให้จบคลิปก็คอมเมนต์มา2,600 เสร็จปุ๊บเรามาคำนวณเงินได้บ้างว่าเวลาเราได้เราจะได้เท่าไหร่ เวลาเราได้นะเราจะได้500ช็อตแรก500นะเสมอ ช็อตที่2 3 2ต่อไป400เราก็จะ ได้แค่400เวลาเสีย600มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ละ เดี๋ยวค่อยมาบวกกัน400แล้วก็ ช็อตเสมอ ที่เขาหักเราทีแรกอีก500ก็จะเป็นเท่าไหร่ละ เดี๋ยวค่อยมาคิดกัน500แล้วนะ แล้วก็ช็อตสุดท้ายที่หักซ้ำอีกทีนึงเราก็เลยลอง2 1ไอเราลอง2 1เนี่ยเวลาลองไป1,000เนี่ยจะได้ 2,000 นะก็คือเหมือนกับเขาต่อ2เรามานั่นแหละก็คือเอาง่ายๆเขาต่อ2เรามาเขาต่อ2เรามาแต่กลับเรียกกลับกันว่าลอง2 1คนต่อเนี่ยจะเรียกว่าต่อ คนที่รับเรียกคำว่าต่อก็จะเรียกว่าลอง 2 1ลอง1ลองเอาง่ายๆอย่างนี้เล่น1บาทได้2บาท ถ้าเล่น 1,000 ได้ 2,000 ช็อตนี้เราจะได้กำไร 2,000 นะถ้าเราชนะ ก็จะกลายเป็นว่า เสมอ500แล้วก็32ต่อ400ก็จะเป็น900 900บวกอีกช็อตเสมออีก500ก็จะเป็น 1,400 พอ 1,400 เสร็จปุ๊บมาบวกไอ้ลอง2 1อีก 2,000 ก็เท่ากับ 3,400 นะครับตัวนี้ เวลาเราถ้าไก่เราชนะเนี่ย เราต้องคิดละว่าไก่เราชนะถ้าไก่เราชนะเราจะได้ 3,400 แต่ถ้าเกิดว่าไก่เราแพ้เราจะเสียอยู่ 2,600 แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เรา เล่นยังไงก็ชนะ มันมีวิธีเดี๋ยวเรามาเล่าต่ออัน2ปล่อยหางมาปุ๊บ อัน2เมื่อกี้จบอันแรกเราเป็นรอง2 1นะปล่อยหางไปต่ออัน2ไม่ผิดปล่อยหางมาอัน2เราจากอัน1เนี่ยเราไปลอง2 1ปล่อยหางไปเราก็ยังเป็นรอง2 1อยู่ดี เอาละไก่ตีกันสักพักหนึ่งกลับมาราคาเสมอในเสมอกัน คุณจะเล่นยังไง คุณจะเล่นยังไง ให้คิดกันก่อน กลับมาเสมอในเสมอ บางคนก็อาจจะบอกผมว่าเฮ้ยพี่เราก็เสมอข้างเราต่อเลย สำหรับ คนมีเงินเยอะก็จะเล่นอย่างนี้นะสไตล์นั้นได้เรื่อยๆ คือเล่นฝังอยู่ข้างเดียวก็ได้ แต่สำหรับคนที่เป็นเขาเรียกเซียนพนัน เซียนพนันนะนักเลงไก่อะไรเงี้ย เขาจะไม่คิดอย่างนั้นละ เอาละ เข้ามาอันสองละ เราก็ต้องเล่นกันแบบนี้แล้วก็ต้องดูไก่ตีกันไปก่อน บังเอิญว่ามันตีไปประมาณสัก มันก็เป็นราคาเราเมื่อกี้เราตีตื้นมาเสมอเสมอกันละ ทีนี้เสร็จปุ๊บไก่เราดันไปตีเขาหักมั่ง ปั้งทีแรก หักเลยหักปุ๊บ ผ่านไปประมาณ 7-8 นาทีหักทีแรกปุ๊บเอานี้ละถ้าไก่เราตีไก่เขาหักเนี่ย ของเราจะกลายเป็นต่อทันที กลายเป็นต่อ 2-1 เราเป็นต่อแล้วนะ 2-1 แล้วนะ คนที่ ใจร้อนและกลัวเสียหน่อยเขาก็จะออกตัวรอง สมมุติว่าผมเป็นคนประเภทนั้นแล้วกัน พอไก่เราตีไก่เขาหักปั้งปุ๊บ เอาละไก่เราเป็นต่อ 2-1 ปุ๊บเราก็ออกตัวเลยออกตัวคือการไปเล่นฝ่ายตรงข้ามเลย จะออกเท่าไหร่ดีล่ะ ออกให้500ก่อน เราก็ไปลองข้างเขาเลย 2-1 ไป500เราลองเลย เราย้ายข้างเลยนะเราย้ายข้างไปเล่นไก่คู่ต่อสู้เราเลย 2-1 500แล้วเดี๋ยวผมออกตัวให้เราก็พูดอย่างนี้เลย ออกตัวเสร็จปุ๊บ 2-1 ออกไป500แล้ว เสร็จปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเราลอง500เนี่ยได้1,000 1,000นะเราลอง500ถ้าเขาชนะ ถ้าเราลองตัวคู่ต่อสู้เนี่ย500เนี่ย ถ้าของเราแพ้เนี่ย เราอ่ะ ถ้าของเราแพ้เขานะเราจะได้1,000เพราะเราลองไป500 2-1ทีนี้ เรามีเงินเสียอยู่ในมือข้างเราเท่าไหร่อ่ะ 2,600 แต่เราออกตัวไปแค่เราไปเล่นฝ่ายตรงข้ามมาแค่500ถ้าชนะมาได้1,000ยังเหลืออีกต้อง 1,600 นุ่นยังไม่พ้นยังไม่พ้น ทีนี้ เราต้องเล่นแบบนี้ต่อ บังเอิญว่าไก่เราตีตัวเดียวเลยหลังจากหักแล้วก็ตีตัวเดียวตีจนไก่คู่ต่อสู้แย่เลยราคาโดดมาเป็น 3-1 4-1 5-1 6-1 7-1 8-1 จน 11 อ้าวละ มาที่ 11 เลย เราบอกอุ้ย 11 เลย คู่ต่อสู้จะแพ้แล้ว 11 เลย ทำยังไงดี มันแค่อันสองนะกันพลาดครับกันพลาดออกตัวเลย จะออกเท่าไหร่ดีล่ะ ให้ลองคิดกันว่าจะออกเท่าไหร่ดี ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ถ้าเป็นแค่อันสองเอง ผมออกสัก เท่าไหร่ดีอะ เอาสัก500ก็พอ นะครับ500ก็พอ11ออกไป500ถ้าได้ก็ได้ 5,000 ครับถ้าเสียก็เสีย500เราลองของคู่ต่อสู้เลยบอกผมออกตัว บอกคู่ต่อสู้เลยถ้าเขาไล่ต่อมาแล้วเราก็เราเป็นฝ่ายเราเล่นไก่เราแหละแต่ว่าคู่ต่อสู้เป็นรองจะแพ้แล้วเราก็ออกตัวเลยเราก็บอกเดี๋ยวผมออกตัวให้ แล้วก็เราก็ออกตัว500อันนี้ก็จะได้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ชนะถ้าเกิดเขาชนะเรานะเราได้ 5,000 ถ้าเกิดว่าเราชนะเขา ก็ เราก็จะเสีย500นะครับอันนี้เราพูดถึงของเราเล่นของคู่ต่อสู้นะ เสร็จปุ๊บทีนี้เราพ้นหรือยัง 5,000 บวก 1,000 พ้นเงินที่เราเสียแล้ว งานเนี้ย การตีไก่ครั้งเนี้ยไก่ตัวไหนจะแพ้หรือชนะก็ช่าง เราอะ ได้เงินยังไงก็ได้เงิน 100% ทำไมบอกว่าได้เงิน 100% มันคิดอย่างนี้ ของคู่ต่อสู้เนี่ย เราลองไปช็อตละ500 21 กับ 11 500มันจะรวมเป็น 1,000 เงินเสียเนี่ยจะมีอยู่แค่ 1,000 เดียว แต่เงินได้มีอยู่ 6,000 นะครับเพราะว่าลอง 21 กับ 11 ไป 500 500 ก็ลองคิดดู 21 ลองไป 500 ได้ 1,000 ก็คือ 2 เท่านั่นแหละ เสียน้อย ลอง 11 ไป 500 เวลาชนะมาได้ 5,000 แล้วก็มีเงินได้อยู่ 5,000 บวก 1,000 เป็น 6,000 คราวนี้เรามีเงินได้เนี่ยฝั่งคู่ต่อสู้ 6,000 นะครับถ้าคู่ต่อสู้ชนะเราได้ 6,000 ฝั่งเรา พูดผิดฝั่งเสียของคู่ต่อสู้ที่เราลองออกไป 1,000 นะครับเงินเสียอยู่ฝั่งคู่ต่อสู้ 1,000 บาท แล้วก็เงินเสียอยู่ฝั่งเรา 2,600 เอาละเราต้องมาคิดกันแบบนี้ ฟังนะครับผมพูดอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากันเนาะก็ลองฟังดู เสร็จปุ๊บทีนี้ ไอ้เงินเสียฝั่งเราอ่ะ 2,600 นะครับ เราออกตัวฝั่งคู่ต่อสู้ไปแล้วคือเราเล่นไก่เรา 2,600 แต่เราออกตัวคู่ต่อสู้ ไป 1,000 รวมเบ็ดเสร็จก็คือ 1,000 แต่เรามีเงินได้จากคู่ต่อสู้ 6,000 ก็หมายความว่าถ้าคู่ต่อสู้ชนะ เราจะเสียเท่าไหร่อ้าว ก็เอา 6,000 เนี่ยลบกับ 2,600 มันจะออกมาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวลองคิดดู เดี๋ยวลองคิดดูแป๊บนึงผมลองคิดดู5เราจะมีเงินได้อยู่ 3,400 นะ ถ้าเราแพ้เนี่ย ถ้าเราแพ้นะ เราจะมีเงินได้อยู่ 3,400 เพราะเราออกตัวอยู่ฝั่งคู่ต่อสู้ตั้ง 1,000 บาท ในราคา 21 กับ 11 มีเงินก็คือ 6,000 ลบ 2,600 เราจะมีเงินได้อยู่ 3,400 อันนี้คือซึ่งไก่เราแพ้เราไม่เสียเงินละ 3,400 แน่ๆละได้แน่นอน มาดูของเราบ้าง ถ้าคู่ต่อสู้แพ้เรา เรามีเงินได้อยู่ 3,400 เหมือนกัน เมื่อกี้คำนวณไว้นะคือ 3,400 เนาะทุกคนจำได้เนาะ3,400 เสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย เราก็ มาดูที่ว่าฝั่งคู่ต่อสู้เรามีเงินเสียเท่าไหร่ที่เมื่อกี้เราลองไปแค่1,000 เดียว เราก็เอาเงินถ้าไก่เราชนะเนี่ยเราเอาเงินได้ฝั่งเราเนี่ย 3,400 เนี่ยไปลบกับ 1,000 บาท ฝั่งที่เราลองออกตัวไป ก็เท่ากับเราจะมีเงินได้อยู่ 2,400 ไง คือถ้าเราชนะเนี่ย เราจะได้ 2,400 ถ้าเราแพ้เราจะได้ 3,400 ประมาณนี้ ทำไมบางคนอาจจะถามว่า เฮ้ยพี่อย่างเงี้ยปล่อยให้ไก่แพ้ดีกว่า บางทีมันเกี่ยวกับเรื่องศักดิ์ศรีเนาะ มันยอมไม่ได้ หรือว่ายังไง มันยอมไม่ได้นะคำนวณออกมาลักษณะได้ปุ๊บเฮ้ยบางทีไก่เราแพ้เรายังได้เงินเยอะกว่า เราชนะอีก แต่ว่ามันเป็นการตีไก่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีด้วย นะครับ อันนี้คือบางทีบางช็อตเราเล่นไปแล้วเนี่ย คำนวณไปแล้วเนี่ยเงินฝั่งคู่ต่อสู้เยอะกว่าได้ชนะคู่ต่อสู้ชนะได้เยอะกว่า ฝั่งเราได้น้อยกว่าแต่ฝั่งเราอะได้ชัวร์ชนะชัวร์แต่ฝั่งคู่ต่อสู้คือเป็นรองจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์การชนะได้น้อยกว่าไง เราก็เลยเพราะว่าของเราเป็นต่อตั้ง11อ่ะโอกาสชนะเราสูง แต่ของคู่ต่อสู้อ่ะเราได้เงินเยอะจริง 3,400 จริง คำนวณเบ็ดเสร็จแล้วได้ 3,400 จริงแต่โอกาสชนะต่ำเพราะเป็นรองตั้งเยอะตั้ง11เราก็ มาดูเงินได้เรา ดูเงินได้เราเสร็จปุ๊บเราได้ 2,400 ทีเนี้ยไก่ใครจะแพ้หรือชนะก็ช่างแหละเราไม่สนใจละ ถ้าเราชนะเนี่ยเราได้ 2,400 ถ้าคู่ต่อสู้ ชนะเราก็ได้ 3,400 สรุปคือกินทั้งสองข้างครับ กินทั้งสองข้างเลยนะ ไม่พอ มันมีอีกวิธีหนึ่ง กิน3ทางเลย กิน3ทางเลย มันก็จะเข้ากับ ไอ้แผลที่เมื่อกี้ คลิปที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เมื่อกี้ดิก็ต้องบอกคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้ไง เอ้ย โทษทีจำผิด นี่มาจากประมาณเรื่องนี้ เสมอได้กับเสมอเลิก เมื่อกี้พูดผิดนะอันนี้คือถูกละเสมอได้คืออะไรมีคนถามเข้ามาเสมอได้คืออะไรพี่เสมอเลิกคืออะไร เป็นแบบนี้เราก็แทงเลิกตี้ แทงเลิกโดยไม่ต้องชี้ตัวเสมอได้คือไม่ชี้ตัวนะในเกมนั้นน่ะ เราแทงว่าได้ต้องตัวใดตัวหนึ่งต้องชนะ เสมอเลิกคือตัวใดตัวหนึ่งต้องแพ้ นะครับ ไม่ เสมอเลิกคือยกเลิกกันทั้งคู่ไก่คู่นี้ไม่มีผลแพ้ชนะ ทีนี้เราทำยังไง ไก่เราเป็นต่อ11ละเรากลัวไม่ได้เงิน เราเอาเงินได้เราลองมาโยนทิ้งไว้ที่ราคาเสมอเลิกหรือเสมอได้เสมอเลิกไว้สัก400เอาละ ก็กลายเป็นว่า จากกำไร 2,400 เราถ้าตัวเราชนะเนี่ย เราจะได้อยู่ 2,400 แต่เราโยนออก จากไก่เราเนี่ยถ้าชนะเนี่ยเราจะได้ 2,400 แต่เราเอา400ไปโยนในราคาเสมอเลิก ราคาเสมอเลิกหรือราคาเลิก คู่นี้เลิกอะไรประมาณเนี้ย400เมื่อกี้เรามีเงินได้ฝั่งเขาเหมือนกัน 3,400 แล้วก็คือ400ตัวเนี้ย เอาไปโยนในราคานี้เหมือนกัน ตัวไหนก็ช่างแหละเลิก เราจะได้ฝั่งเรา 2,000 ฝั่งเขา 2,000 ไอ้ฝั่งเขา 3,000 พูดแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจต้องพูดอธิบายแบบนี้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่า ไก่เราตีไก่เขาไม่แพ้ จนครบยก ตามที่เรากับเขาได้ตกลงกันไว้ ไอ้เงินที่เราควรจะได้ 2,400 เราจะไม่ได้ เพราะว่าไก่มันเลิกกัน ถือว่าเจ้าแต่เราแทงเลิกไว้อีกแผลหนึ่งคือ400เอาเงินส่วน ที่ว่าเราได้ชัวร์ๆเนี่ย 2,400 เนี่ยโยนไปในแผลเลิก400ก็จะเท่ากับว่าเราไปแทงแผลเลิกเพิ่มอีก400เราก็จะเหลือเงินได้แค่ 2,000 ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เราไปลองออกตัวไว้ เราแทงไว้เรามีเงินได้ 3,400 แล้วเอา400นั้นมาโยนไว้เหมือนกัน ก็เท่ากับว่าเราจะได้ 3,000 ไก่คู่นี้จะมีผลแพ้ชนะหรือยกเลิก ฟันธงเลยว่าคุณต้องได้แน่นอนเงิน จะได้แผลไหนแค่เท่านั้นเอง เราชนะได้ 2,000 เขาชนะเราได้ 3,000 ไก่คู่นี้ยกเลิกเลิกเราได้ 400เห็นไหม การเล่น ไก่ ก็มีดีประมาณนี้นะครับ มันกีฬา ประเภทที่เล่นลักษณะนี้ได้ก็จะมี 1 มวย 2 ไก่ชน 3 ปลากัดประมาณนี้ ที่รู้ๆมานะมีประมาณ3อย่างนี้ แต่ไอที่ออกตัวได้ง่ายที่สุดคือไก่ จำเอาไว้ดีๆ เห็นไหม สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร คอมเมนต์ถามเข้ามา เดี๋ยววันหลังอาจจะมีมาเล่าเรื่องไก่ภาค 2 ให้ฟังก็ได้เนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะยาวหน่อยประมาณ 25 นาที ก็ฟังกันให้จบ ฟังจบแล้วคุณก็จะได้ความรู้กันไป อันนี้คือผมไม่ได้เมคมานะ อันนี้ผมมาคิดสดๆให้เพื่อนๆฟังเลย อันนี้คือผมมาคิดสดๆให้ฟังเลย ก็อาศัยประสบการณ์ในการเล่นบ่อยๆ ในการเล่นบ่อยๆ แล้วเราก็จำได้หลักการทฤษฎีการเล่นอะไรกันเล่น ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ยังไงถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีเพื่อนก็ชวนเข้ามาได้ที่ช่องไก่ชนบรรหารฟาร์ม สำหรับคนที่ถามว่าพี่จะติดต่อผมได้ที่ไหน เพจไก่ชนบรรหารฟาร์ม Facebook นะ ไก่ชนบรรหารฟาร์ม กดถูกใจเข้ามาได้เลยครับ ถ้า อยากจะทักเข้ามาก็ทักเข้ามาได้เลย กดทักข้อความเข้ามาได้เลย หรือไม่ก็ทักมาในเฟซส่วนตัวเนี่ย ผมจะไม่รับเพิ่มจะไม่รับเพื่อนเพิ่ม เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนเต็มมันจะรับเพิ่มไม่ได้ ผมก็ต้องคาไว้ไงให้ทุกคนนะค้นหาเจอแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้ แล้วมันจะกลายเป็นติดตาม นะครับ ก็คือให้กดติดตามก็ได้หรือกดเพิ่มเพื่อนเข้ามา แล้วผมจะปล่อยให้มันขึ้นเป็นเครื่องหมายติดตามไว้ เฟซส่วนตัวชื่อบรรหารกสัมพันธ์ ก็ช่วงนี้มีไก่ดีๆ หลายๆตัวเลย เอามาโชว์เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูก่อน แล้วก็ทักแชทกันเข้ามาแล้วกัน เอาแบบนี้แล้วกัน วันนี้ก็มาให้ความรู้มาตอบคำถามให้ความรู้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไง EP หน้า มาเจอกันใหม่ว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไร มีหลายเรื่องเลย แต่ไม่ค่อยมีเวลามาเล่าให้ฟังกันเฉยๆก็เลย นานหน่อยก็จะได้ปล่อยคลิปแต่ละคลิปเนาะ โอเคครับลำลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ